มีหยังสบายใจไทยแลนด์ถามว่ามีหนี้บ่มีตอนนี้ก็ยังมีหนี้ยังบ่กล้าบอกเขาอยู่ยังเขาด่าหัว เออกูใช้หนี้ให้มึงแล้วมึงจะไปสร้างหนี้อะไรอีก ถึงบอกเขาเขาก็ไม่สนใจแล้ว นั่นว่าจะ ไม่เว้าเราตกตกไทยอีกแล้วเนี่ยกินก่อนนะเดี๋ยวจะเมื่อย อืม อาชีพข่อยบ่แม่นนักต้มตุ๋น หาหม่องเกาะแต่บ่พอบ่องรวยจักหม่อง ไม่มีความรักก็จะมีความรักความมีแห้งให้กันอยู่อยู่กันไปสีกันไปสีกันมากับแพงกันมันบ่อีโตนศาสตร์ สีหมายถึงเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยขอบคุณค่ะดอกกุหลาบอันนี้เว้าพื้นเจ้าของจ้าจะไปเว้าพื้นคนอื่นดอกเขาสีฟ้อง อืมไปเห็นเงื่อนเจ้าของฟ้องเงื่อนเจ้าของข่าวเนี่ยเยอะแยะ ข่อยมีผัวเป็นตัวเป็นตนเด้อแต่ไม่มีจดทะเบียนสมรส อืม อยู่กับเพื่อนมาสิบกว่าปีแล้ว อืม ก็เพียตัวมัน ใส่พริกหลายแบบงามมันน่ะ มูลเพิ่นมีบ่พี่อยู่ มูลกับมูลเขาจ้ะ เขาบ่เขียนให้แม่นมีแต่ใบมีใบทะเบียนสมรสถ้าเขาไม่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ก็บ่ได้ กูมือก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเขาสิเขียนอิหยังไว้ให้ อืม มันเป็นทหารเนาะ กูมือก็ยังคิดว่าเขา ไผสิอยากให้ผัวเจ้าของต่อยเนาะ ได้จัก สิบเศร้าก็ยังดี กลับเมื่อธุระเสร็จค่ะ เอามาเล่น TikTok งามเมื่อเพื่อกัน เล่น TikTok สวยทุกคน อย่าฝ่าเด้อ เครื่องนี้เป็นอย่าง ก็ต้องอัปเดต มาตัวเขาตัวไปตัวมาได้ใส่หนีอยู่ อันตัวเนี่ยว่ามันคือแรกๆเนี่ยไม่ได้มีความรักให้กันนะคุยกันในบ้านแอปแอปหนึ่ง บ่แม่นเห็นกันแล้วเราเฮาไปเซิงกันเลยนะ อืม เราก็มีลีลาอยู่นิดนึงลีลาของข่อยคืออย่างหูบ่มาเจ้า แสดงความจริงใจหอบแม่หอบลูกอีกสามคนมาหาผู้ชายหอนเฮือนตอนนั้นไม่มีใบทะเบียนสมรสแล้วนะ ตอนคบกับผู้ชายคนนี้ตอนที่จะมาตั๋วผู้ชายคนนี้น่ะ บ่ได้คิดจริงจังดอก ก็ได้ใส่หนี้ในส่วนหนึ่งอยู่ตอนนี้ก็สร้างหนี้ใหม่แล้วจ้า เฮ้ยข่อยบ่เคี่ยวเด้ข่อยเป็นคนจริงจังกับชีวิต หอบลูกสามคนกับแม่ตัวเองแม่แท้ๆค่ะคุณแม่นวลจันทร์นะคะบ่ได้ขายนาเจ้าของจ้าอันนี้เว้าเรื่องเจ้าของดีกว่าเว้าเรื่องผู้อื่นเนาะ อืม จี พี เอส รถกับรถข่อยก็รถซื้อรถมาสาม สามสี่ร้อยยูโรนี่ล่ะ สามสี่ร้อยก็หมื่นกว่าละสมัยตะกี้พอได้ขี่เบรกติดแน่บ่ติดแน่ไฟเลี้ยวก็ขาดแน่บ่ขาดแน่ประตูก็ปิดเปิดได้แน่ล็อกได้แน่ ชีวิตกูคือเป็นจั่งซี้สิมาต้มเขาสิมาต้มเขาอืม สิมาต้มเขาได้อยู่หน่อยนึง ก็เริ่มฮักแล้วเด้เออฮักเพราะหยัง ยังเสียดกันไปเสียดกันมาแม่นบ่สวนทางเริ่มมีความรักความเอ็นดูให้กันและกันในความคิดเขาก็เป็นคนดีอยู่เพิ่นก็แนะนำให้เฮ็ดแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อทำมาหากินเด้อ ชีวิตคนเฮานู่นนี่นั่นเลาก็เว้าดีอยู่แต่ว่า เฮาก็อยู่เมืองไทยก็ภาระหลายเนาะทั้งหนี้เก่าก็ของก็ใช้แล้วจั่งซี้น่ะซั่วสิเริ่มต้นใหม่ ล้มละลายจนติดแบล็คลิสต์พู้นล่ะ อืมคือไม่สามารถมีเครดิตอะไรกับใครได้เลยยกเว้นนอกระบบก็ร้อยละสิบก็เอาได้อยู่ตอนนี้ก็มีอีกแล้วจ้ะ ร้อยละสิบ ข้อยเป็นนักธุรกิจ กิบยืมนั่นกิบยืมนี่ นักธุรกิจส่งออก หืม มันก็มันหลายอ่ะคันเว้าพื้นคน สอง ข่อยมีตัวตนเด้อ พ่อข่อยก็สิ้นชีพแล้ว มันยังนวลมันก็ยังมีชีวิตอยู่เพิ่นยังอยู่ดีมีแรงอยู่เก็บแข้งเก็บขาก็ธรรมดาล่ะมนุษย์โลก ส่วน แฟนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนี่ก็คือไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เป็นโรคหัวใจ แล้วก็ความดันแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ย่างเป้งเป๊ะเป้งเป๊ะสุขภาพก็บ่ค่อยดีแล้ว ส่วนข่อยก็สามมื้อดีสี่มื้อไข้ จักไผสิไปก่อนไผ อย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อเดี๋ยวเขาสิหาว่าข่อยฆาตกรรมอุ๊ย เขาสิหาว่าข่อยอันนั้นเพิ่นข่อยอย่าว่าอย่าฟ้าวเป็นอิหยังเด้อเฮาอยู่บ้านสองคนบ่มีพยานเขาสิว่าข่อย อันเจ้าเด้ เจ้าคือแซงให้ข่อยอยากต่อย บ่ได้แซงข่อยเว้าเรื่องจริงมันเกิดขึ้นได้หมดซั่นเนาะ ผัวข่อยมีตัวตนจ้ะบ่ได้รับรอดแค่เขาไม่ชอบเข้ากล้อง เพิ่นบ่มักเข้ากล้อง ลืมอยู่แนว ใส่แม่ท่านตะวันพร้อมพุ่นล่ะ กินแบบใดแม่ยนกโอ้ก็กินแบบข่อยล่ะ ไม่มีอะไรกินนะคะ อุ้ยเผ็ด เนี่ย ไม่มีสูตรหลักอหย่างดอกสูตรหลักก็มีอะไรกินก็กินไป ตัวเขาได้แล้วหนีจากเขาบ่ได้ปานนี้หมู่เจ้าอีโตนซาดเขาเว้าคำหนึ่งขึ้นมาเป็นไงล่ะ อะไรตอนนี้ฉันพูดอะไรก็ผิดหมดแต่ ใช่สิเธอรู้ว่าเงินฉันหมดแล้วพะนา เพิ่นก็พอให้ได้ใช้ได้สอยแต่ว่าถามว่าให้แบบ เป็นหลายๆบ่มีบ่มีเขาก็เขาก็ต้องเก็บไว้ในชีวิตเขาเขาก็ วางแผนชีวิตแล้วว่า เพิ่นเกษียณหกสิบสาม แต่ว่าเพิ่นจะเกษียณก่อนคือขอตัวเองเกษียณออกมาแล้วใช้เงินของตัวเอง แต่เงินเกษียณอ่ะตอนอายุหกสิบสามแต่แต่ถ้าป่วยถ้าเป็นก็อาจจะมีใบหมอก็อาจจะกินเงินเกษียณป่วยก็ได้อืม แต่ตัวข่อยนะบัก ก็ดูถูได้หลายไปนำเขาแล้วมื้อเจ้า อืมผู้ใดให้กินเขาก็อยู่หม้องนั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ให้ข้อยกินดอก <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นว่าบุฟเฟ่ต์หากินเอง นำลูกนำเต้ามาเพิ่นก็ support อยู่ ลูกข้อยมาจั่งซี้ ข้อยก็บ่ได้ขอเงินเพิ่นพร่ำเพรื่อดอก เขาโยนบัตรให้โลด บัตร เอ ที เอ็ม อะ แต่ก็ไม่ได้ไปรูดแบบใช้ให้เขาแบบ สิ้นเปลืองดอกใส่ซื้อของที่มีประโยชน์เท่านั้น ไม่เขาไม่เฮ็ดธุระไหมเข้าใจปะ อืม ธุระมันยังบ่แล้วธุระสำคัญด้วย เรื่องของเจ้าของน่ะ เป็นหนี้บัดนี้บ่เรื่องเงินเรื่องหนี้เรื่องหยังมาคุมื้อนี้เขาหยาม เขาก็บ่สนใจแต่กี้ว่าซั่นเป็นเท่าไหร่แล้วกับใครเหรอก็บอกความจริงนะอ๋อฉันเป็นนี่ร้อยละสิบนะเนี่ยทำยังไง อันนี้เว้าๆหนึ่ง สิบปีย้อนหลัง สิบปีเก้าปีย้อนหลัง สิบปีเก้าปีย้อนหลัง เสร็จธุระจะกลับเลยจ้ะ กลับไปอยู่ไสน่ะค่อยว่ากัน ข้อยเป็นคนเปิดเผยแต่บ่แม่นว่าเปิดเผยแบบว่าไม่ได้ปิดบังแค่บอกว่าเออมีผัวอยู่นะแต่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรส ถึงข่อยสิมีไผก็บ่ผิด อาจจะผิดศีลธรรมแต่บ่ได้ผิดกฎหมาย เพราะว่าคุณก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับฉันเนี่ย แต่มันอยู่ที่เฮาเฮาจะปะเขาได้บ่เพราะยังอีโตนชาติเขาอยู่มีที่ไปไหมมีมีผู้ชายเข้ามาบ่มี ส่วนของเรียนเจ้าของตอนเจ้าของ เฮือกสุดท้าย บอกยังฮะ ที่ไม่มีอะไรเลย คุณเห็นความดีเขาอยู่ อืม เผ็ดมากเลยแบบเอาซอสกันเนาะ ต้องมาเผื่อเนี่ย เผ็ด